นานาสาระกับอาเปี๊ยก จากข่าวการประท้วงทวงความยุติธรรมให้กับคนผิวสี และต่อต้านการเหยียดผิวในสหรัฐอเมริกาที่โด่งดังไปทั่วโลกในขณะนี้ และได้ยินผู้นำสหรัฐอเมริกาออกมาพูดถึงแอนติฟา คำคำนี้มีความหมายถึงอะไร จึงเป็นที่มาของนานาสาระตอนนี้ว่า การประท้วงในสหรัฐอเมริกา แอนติฟา คืออะไร เริ่มต้นจากข่าวที่เป็นชนวนเหตุของการประท้วงในสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ จอร์จ ฟลอยด์เป็นหนุ่มแอฟริกันอเมริกันอายุ สี่สิบหก ปี เป็นคุณพ่อลูกสอง เกิดและโตที่รัฐเท็กซัส เคยเรียนที่มหาวิทยาลัยเท็กซัส เอ แอนด์ ไอ โดยเขาเป็นนักกีฬาฟุตบอลและนักบาสเกตบอลของมหาวิทยาลัย เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จอร์จ ฟลอยด์ตกเป็นผู้ต้องสงสัยใช้ธนบัตรปลอมในการซื้อสินค้า นายตำรวจเดเร็ก ซอวิน จึงเข้าควบคุมตัวโดยการใส่กุญแจมือ และตรึงฟลอยด์ไว้กับพื้นโดยใช้เข่ากดไว้ที่คอของฟลอยด์เป็นเวลานาน แปด นาที สี่สิบหก วินาที จากการบันทึกวิดีโอโดยผู้ที่อยู่ละแวกนั้นได้ยินเสียงฟลอยด์พูดซ้ำๆว่า ผมหายใจไม่ออก I can't breathe ในที่สุดฟลอยด์ก็หมดสติและเสียชีวิตก่อนที่จะถึงโรงพยาบาล ในการจับกุมฟลอยด์ที่เกินกว่าเหตุในครั้งนี้ยังมีนายตำรวจอีกสามนายร่วมการจับกุมด้วยได้แก่เถาเต้า เจอเล็กซานเดอร์ คูเอง และโทมัส เคเลน วิดีโอดังกล่าวถูกแชร์อย่างกว้างขวางบนโซเชียลมีเดีย เมดาเรีย อาราดอนโด หัวหน้าตำรวจมินนิอาโปลิส ได้ไล่นายตำรวจทั้งสี่ที่เกี่ยวข้องในการจับกุมฟลอยด์ออก และยังเรียกร้องให้ เอฟ บี ไอ ทำการสืบสวน หลังจากวิดีโอของผู้ที่เห็นเหตุการณ์แสดงให้เห็นว่าสำนวนคดีที่ถูกส่งมาแตกต่างจากภาพในคลิปหลักฐาน คืนวันเดียวกันนี้ผู้ประท้วงหลายร้อยคนหลั่งไหลเข้ามาในถนนเมืองมินนิอาโปลิส ผู้ประท้วงบางคนไปล้อมบ้านของเจ้าหน้าที่ทั้งสี่นาย ในขณะที่ผู้ประท้วงอีกส่วนไปที่สถานีตำรวจขว้างปาก้อนหินใส่พ่นสีวาดกราฟฟิตี้ลงบนรถตำรวจ และจุดไฟเผาอาคารร้างใกล้สถานี การประท้วงก็เกิดลุกลามไปหลายเมือง เช่น เมมฟิส ลอสแอนเจลิส จนเจ้าหน้าที่ต้องใช้แก๊สน้ำตา และยิงกระสุนยางใส่ฝูงชน ธุรกิจบางแห่งรวมถึงร้านอาหารและร้านอะไหล่รถยนต์ ถูกจุดไฟเผา มีมิจฉาชีพอาศัยช่วงชุลมุนเข้าไปขโมยทรัพย์สินจากร้านค้าต่างๆ เกิดเหตุจลาจลไปทั่วเมือง ในช่วงนี้ก็เกิดแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องขึ้นในโลกออนไลน์ เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้ฟลอยด์ เช่น แฮชแท็ก Justice for George Floyd ความยุติธรรมเพื่อจอร์จ ฟลอยด์ แฮชแท็ก I can't breathe ผมหายใจไม่ออก และ แฮชแท็ก Black Lives Matter ชีวิตคนดำก็มีค่า การประท้วงยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และขยายลุกลามไปเรื่อยๆ ทิม วอลซ์ ผู้ว่าการรัฐมินนิโซตา ประกาศเรียกกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิ National Guard เพื่อเข้ามาควบคุมสถานการณ์ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยื่นคำขาดให้ผู้ประท้วงในมินนิอาโปลิส และเสนอว่าทหารสามารถใช้กำลังติดอาวุธเพื่อปราบปรามการจลาจลได้บนทวิตเตอร์ส่วนตัว ทรัมป์เรียกผู้ประท้วงว่าเป็นอันธพาลและกล่าวว่าปล้นเมื่อไหร่ยิงเมื่อนั้น ในช่วงกลางคืนของวันเดียวกันมีการประท้วงปะทุขึ้นทั่วประเทศ เช่นในวอชิงตัน ฝูงชนรวมตัวกันอยู่นอกทำเนียบขาว ในดีทรอยต์มีการยิงกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วง ในดัลลัสผู้ประท้วงและตำรวจปะทะกันหน้าบริเวณศาลากลาง เจ้าหน้าที่ตอบโต้ด้วยแก๊สน้ำตา หลังจากผู้ประท้วงปิดกั้นเส้นทางตำรวจ และกระแทกกระโปรงรถตำรวจ ขณะนี้มีอย่างน้อย สามสิบ เมืองในสหรัฐอเมริกาที่เกิดการประท้วง มีอย่างน้อย ยี่สิบห้า เมืองที่ประกาศเคอร์ฟิวเพื่อควบคุมการประท้วง ด้านนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเยียวยารับผิดชอบต่อการตายของจอร์จ ฟลอยด์ แต่ยืนยันว่าจะไม่ปล่อยให้ม็อบออกมาก่อความวุ่นวาย และในต่อมาก็ได้ออกมาพูดถึงผู้อยู่เบื้องหลังของการก่อความประท้วงที่วุ่นวายเกิดขึ้นในขณะนี้ว่าคือกลุ่มแอนติฟา และล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์ได้ทวิตข้อความในการเรียกกลุ่มผู้ก่อการร้ายเหล่านี้ว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายในประเทศ เพราะทรัมป์เชื่อมั่นว่ากลุ่มแอนติฟาเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังในการสนับสนุนให้ประชาชนก่อการจลาจลฉวยโอกาสช่วงที่มีการประท้วงบุกทำลายสถานที่ต่างๆ ปล้นสะดมร้านค้ารวมทั้งเผาทรัพย์สินทางราชการ และขู่ว่าจะประกาศให้เป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายอย่างเป็นทางการในระดับเดียวกันกับ ไอ เอส และอัลกออิดะห์ ถึงเวลาที่จะมาทำความรู้จักกลุ่มแอนติฟา คำว่าแอนติฟาคืออะไร คำว่า ANTIFA มาจากคำว่า Anti-Fascist Action ANTIFA คือฝ่ายซ้ายจัดหรือประชาธิปไตยจ๋าซ้ายจัดที่ต่อต้านฝั่งขวาจัดฟาสซิสต์หรือกลุ่มที่ฝักใฝ่ระบอบเผด็จการชาตินิยมขั้นรุนแรงเชิดชูคนผิวขาวและรังเกียจคนต่างสีผิวหรือต่างเชื้อชาติลัทธิเหยียดเพศลัทธิรังเกียจเพศทางเลือกลัทธิต่อต้านยิวลัทธิต่อต้านอิสลามและลัทธิคลั่งศาสนา เช่นอดอล์ฟ ฮิตเลอร์แห่งนาซีเยอรมันหรือเบนิโต มุสโสลินีนายกรัฐมนตรีและนักเขียนพรรคชาตินิยมฟาสซิสต์รวมทั้งยังสนับสนุน ฮิตเลอร์ในการบุกประเทศต่างๆในยุโรปจนทำให้เกิดสงครามโลกในยุโรป แอนติฟาคือขบวนการต่อต้านฟาสซิสต์ Anti-Fascist Action เป็นการรวมตัว กันอย่างหลวมๆของกลุ่มคนที่มีแนวคิดโน้มเอียงไปทางฝั่งซ้าย แต่อย่างไรก็ตามชื่อของแอนติฟาบ่งบอกชัดเจนว่ามีจุดประสงค์ในการรวมกลุ่มเพื่อต่อต้านพวกนิยมเผด็จการฟาสซิสต์รวมทั้ง กลุ่มอุดมการณ์ขวาจัดเป็นหลักมากกว่าที่จะเคลื่อนไหวสนับสนุนแนวคิดของฝ่ายซ้ายเอง แอนติฟาแตกต่างจากฝ่ายซ้ายกระแสหลักตรงที่ไม่นิยมต่อสู้ด้วยวิถีทางปกติเช่นจัดตั้งพรรคการเมืองหรือรณรงค์ให้ออกกฎหมายต่างๆแต่เน้นการชุมนุมประท้วงโดยใช้กำลังเข้าปะทะกับฝ่ายตรงข้าม และมีการทำลายทรัพย์สิน สาธารณะด้วย ขบวนการแอนติฟาถูกมองว่ามีความคล้ายคลึงกับขบวนการอนาธิปไตยหรืออนาคิสต์ มากกว่าฝ่ายซ้ายกระแสหลักเพราะมีท่าทีต่อต้านรัฐระบอบกฎหมายและทุนนิยมสมาชิกของแอนติฟาจำนวนมากเคยไปปรากฏตัวที่งานชุมนุมของกลุ่มขวาจัดหลายครั้ง รวมทั้งไปรวมกลุ่มประท้วงในพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีทรัมป์ด้วย กำเนิดแอนติฟาต้องย้อนไปถึง ยุคนาซีเยอรมนี ขบวนการแอนติฟานั้นก็เหมือนกับ ฝ่ายขวาจัดที่ไม่มีการจัดตั้งเป็นองค์กรที่มีโครงสร้างแน่นอนแต่รวมตัวกันหลวมๆเป็นเครือข่ายทั่วโลกผ่านสื่อสังคมออนไลน์โดยสมาชิกส่วนมากเคลื่อนไหวอยู่ในสหรัฐสหราชอาณาจักรและเยอรมนี ขบวนการแอนติฟาก่อตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ที่เยอรมนีเพื่อเป็นกลุ่มต่อสู้ติดอาวุธให้กับขบวนการซ้ายจัดใช้ต่อกรกับพรรคนาซีที่เติบโตอย่างรวดเร็วในขณะนั้นแต่กลุ่มแอนติฟายุคแรกเริ่มถูกฮิตเลอร์สั่งยุบไปเมื่อปี หนึ่งเก้า สามสาม จนกระทั่งได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ในทศวรรษ ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพื่อต่อสู้กับนาซีใหม่หลังการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลิน การก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้นำสหรัฐอเมริกาของนายโดนัลด์ทรัมป์จุดกระแสให้ขบวนการแอนติฟาในอเมริกาเคลื่อนไหวอย่างคึกคักอีกครั้ง โดยมีการจับมือกับขบวนการชีวิตคนดำมีค่า Black Lives Matter บี แอล เอ็ม และสร้างเครือข่ายกับกลุ่มนิยมอนาธิปไตยอีกหลายกลุ่ม อย่างไรก็ตามจุดยืนในหลักการของกลุ่มกลายเป็นการต่อต้านการถือกำเนิดของนาซีใหม่หรือนีโอนาซีและกลุ่มเชิดชูคนขาว ทั้งนี้กลุ่มผู้ฝักใฝ่แนวคิดแบบขวาจัดฟาสซิสต์พยายามรณรงค์ล่ารายชื่อผ่านเว็บไซต์เพื่อที่จะให้รัฐบาลสหรัฐประกาศว่าแอนติฟาเป็นกลุ่มก่อการร้ายภายในประเทศ การประท้วงเรียกร้องความยุติธรรมให้กับจอร์จ ฟลอยด์และต่อต้านการเหยียดผิวก็ได้ลุกลามไปทั่วโลก แม้กระทั่งเหล่าดาราดังฮอลลีวูดออกมาประท้วงเรียกร้องความยุติธรรมให้จอร์จ ฟลอยด์และต่อต้านการเหยียดผิว อย่างเช่นจอร์จโบเยกา นักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Star Wars ตลอดจนบรรดาคนดังจากแวดวงฮอลลีวูดและเลียมเพน นักร้องชื่อดังชาวอังกฤษออกมาร่วมประท้วงในแคมเปญ Black Lives Matter ชีวิตคนผิวดำก็มีค่า พร้อมด้วยผู้ชุมนุมอีกกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนที่จัตุรัสไฮปาร์คในกรุงลอนดอน เพื่อแสดงพลังต่อต้านการเหยียดผิว และเรียกร้องคืนความยุติธรรมให้กับนายจอร์จ ฟลอยด์ การประท้วงแคมเปญ Black Lives Matter ในอังกฤษจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้ว นอกจากนี้ยังมีการจัดแคมเปญรณรงค์การร่วมกันคุกเข่าทั่วประเทศเพื่อประท้วงการเสียชีวิตของจอร์จ ฟลอยด์ นักเตะ ยี่สิบเก้า คนของทีมลิเวอร์พูลก็ได้ร่วมล้อมวงคุกเข่าเพื่อรณรงค์การต่อต้านการเหยียดผิวและเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับจอร์จ ฟลอยด์ด้วย ด้านนายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันกล่าวว่าเข้าใจถึงความรู้สึกเสียใจและความโกรธแค้นที่เกิดขึ้น โดยระบุว่าเขาสนับสนุนสิทธิการชุมนุมอย่างสันติ และการปฏิบัติตามแนวทางการเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเคร่งครัด นักแสดงสาวคาร่า เดเลวีน วัย ยี่สิบเจ็ด ปี โพสต์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว แสดงให้เห็นว่าเธอก็ออกมาร่วมประท้วงในแคมเปญ Black Lives Matter ที่จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ เจ็ด ในนครลอสแอนเจลิสของสหรัฐอเมริกา โดยมีคนออกมาร่วมประท้วงหลายพันคน แม้กระทั่งเทเลอร์ สวิฟต์นักร้องสาวผู้ทรงอิทธิพลด้านวงการบันเทิง ก็ไม่อยู่เฉย ได้ออกมาตอบโต้ผู้นำอย่างโดนัลด์ทรัมป์หลังจากที่เขาประกาศใช้มาตรการรุนแรงกับกลุ่มผู้ประท้วง และทรัมป์ไฟเขียวให้ยิงใส่ผู้ก่อเหตุได้ โดยนักร้องสาวได้ทวิตใน account ที่มีผู้ติดตามถึง แปดสิบหกจุดสาม ล้านคน เธอแสดงถึงความไม่พอใจเป็นอย่างมากเกี่ยวกับนโยบายชาตินิยมผิวขาว และการเหยียดเชื้อชาติ พร้อมทิ้งท้ายว่าพวกเราจะโหวตคุณออกในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นช่วงที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ด้านนิตยสาร Fox ได้เผยบทวิเคราะห์ว่า การแสดงจุดยืนของเทเลวิสอาจจะส่งผลให้โดนัลด์ทรัมป์พลาดโอกาสในการเป็นประธานาธิบดีสหรัฐสมัยหน้า เนื่องจากเธอเป็นบุคคลที่โด่งดังมาก มีผู้ติดตามในทวิตเตอร์กว่า แปดสิบหกจุดสาม ล้านคน มีกลุ่มแฟนคลับที่เหนียวแน่นอย่างสวิตตี้ ซึ่งพร้อมจะสนับสนุนเธอในทุกๆการตัดสินใจของเธอ และในทวิตที่เธอโต้ตอบทรัมป์ว่า พวกเราจะเขี่ยคุณให้พ้นจากตำแหน่ง ก็มีผู้กดถูกใจมากที่สุดด้วยจำนวนกว่า สองจุดสอง ล้านคน รีทวิตอีกกว่า สี่แสน ครั้ง และมีการโต้ตอบถึง หนึ่งแสน ครั้ง เทเลอร์ สวิฟต์ เธอเคยแสดงความคิดเห็นและเคยสนับสนุนให้แฟนๆของเขา โหวตให้ผู้สมัครจากพรรคเดโมแครตในการเลือกตั้งกลางเทอม ซึ่งเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ กับกรณีนี้ทรัมป์เองก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมจากผู้หญิงผิวขาวอยู่แล้ว และกระแสการต่อต้าน กลุ่มเหยียดเชื้อชาติ เมื่อบวกกับกลุ่มที่ไม่พอใจการบริหารประเทศของเขา กลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ และฐานแฟนคลับของเทเลอร์ สวิฟต์ กับการแสดงออกว่าไม่สนับสนุนทรัมป์ในครั้งนี้ ก็คงทำให้ผู้นำสหรัฐอเมริกาอย่างทรัมป์คง หวั่นไหวกับความนิยมและคะแนนเสียงตัวเองอยู่บ้าง นี่คือปัญหาและมรสุมภายในประเทศที่ประธานาธิบดีทรัมป์จะต้องเผชิญ รวมกระทั่งการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ซึ่งสหรัฐอเมริกา มีผู้ติดเชื้อและสูญเสียมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่ในขณะนี้ และปัญหาภายนอกประเทศไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้ากับจีน สงครามโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า กับจีน และแม้กระทั่งสงครามน้ำมันกับซาอุดิอาระเบียและรัสเซียที่ทรัมป์จะต้องเผชิญหน้า และจะต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีเดือนพฤศจิกายน เพื่อจะให้มีความนิยมเพิ่มขึ้น และได้รับการเลือกตั้งเข้ามาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอีกครั้ง ก็มาคอยดูกันต่อไปนะครับว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะแก้ปัญหาวิกฤตทั้งภายในภายนอกประเทศนี้อย่างไร ถ้าแฟนๆมีความคิดเห็นอย่างไรให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับอาเปียกนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ พบกันตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ